อะไรวะ ขาด
คลิปนี้ก็ออกจากบ้านแล้วก็วันนี้เข้าหมายคลองก่อนนะครับ เพราะว่าแม่น้ำ ก็ไม่ค่อยมีตัวครับช่วงนี้ น้ำคลองจะขึ้นผมก็วิ่งเลาะหมายคลองดูคลองแรกก็ เงียบๆนะครับ มาถึงก็ยางขาดเลย เฝ้าดูไปพักใหญ่นะครับเกือบครึ่งชั่วโมงก็มีปลานิลตัวนึง ยางสองคู่ครับ ปลานิลก็ล่องมาไม่ลึกตัวประมาณครึ่งโล ซัดเข้าไปครับไม่โดนนะ แล้วก็เงียบ หลังจากตัวนี้ไม่โดนแล้วก็เงียบเลย ก็ย้ายมาครับ ย้ายมาที่สะพานเรียกตรงนี้เรียกว่าสะพานองครักษ์นะ ก็อยู่ตรงนี้พักใหญ่หนึ่งนะจนมี คนมาทักทายครับ
ตลาดอะไรที่ตลาดเหรอ ตลาดเลยใช่ไหม
ก็ FC บนสะพานก็แจ้งมาให้มาดูที่ประตูบ้านสุดนะครับ เข้ามาก็มี
สวัสดีครับ
สมาชิกเจ้าถิ่นยิงกันหลายคนครับปลาเข้าแต่ก็เข้านานๆตัวนะครับ นานๆตัวแล้วก็พื้นที่ยิงค่อนข้างน้อยครับ ผมก็เลย ดูเขาแป๊บหนึ่งแล้วก็ย้ายครับ ก็ย้ายมาสะพานนี้ครับ อันนี้คือสะพานคลองโมงก็โดยรวมก็เงียบนะครับปลากรายก็ไม่ค่อยขึ้น แต่ก็เฝ้าอยู่นะครับ จนเกิดเรื่องนะครับ
โอ้โห แบตหมดพอดีนะครับ ปวดหัวเลย <laughs> ยิงปุ๊บแบตหมด แรงครับเข้าผักไปเลยอะ เอาละ จะดูแผลหน่อย แรงมากเลยเมื่อกี้มันวิ่งจุดเดียวเข้าไปใต้ผักเลยอะ เชิงอีกอะเชิงไหม โอ้ เชิงปะวะ อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา เชิงอะ โอ้โหแล้วมันย้อนเข้าไปใต้สะพานอีก นะ
ป้าอะไรพี่
ปากกายช่วยหน่อย
ได้พี่ช่วยทำไงอะ
ช่วยถือสาย
ได้พี่
ถือสายอย่างเงี้ย เนี่ยถือแค่เนี้ย
ถือเฉยๆนะพี่
ถือเฉยๆเดี๋ยวจะต้องซ้ำ ถ้ามันแรงก็ให้มันยวบได้บ้าง มันโดนเชิงอะยกไม่ได้ไง
โดนเชิงพี่
ถ้ายกก็หลุดอะ
เร็วอะพี่
ฮะ
ว่ายยังไงไม่รู้แต่มันก็คงไปไหนไม่ได้
มันก็อยากจะว่ายเลย
ต้องซ้ำไม่อย่างว่า นั่นไหม โดนไหมพี่
โดน อยู่แน่ทีเนี้ยสองสาย
อยู่ไหมพี่
อยู่ละ
อ่ะแล้วพี่เอาขึ้นไงต้องลากเข้าริมหรือ
เนี่ยได้ยกได้ละสองสายยกได้
ยกขึ้นมาเลยอะ
ถ้าสายเดียวยกไม่ได้หรอกหลุด
ได้เหรอพี่อ่ะ เอาพี่เอานะผมไม่เป็นเลย
ครับ ถ้าสองสายยกไหว
ไม่ได้3 โล
ไม่หนักหรอก
ไม่ได้3 โลหรอกพี่
ปลาหน้านี้เบา
แต่ก็ทำไปเล่นไปใกล้เคียงไว้2
ผอม
โลฟ้าแน่
ตรงลุกว่า
ก็เกือบว่ะทำไปเล่นไปพี่อาจจะได้
มัน อ๋อน่าจะได้นะ3 โล
น่าจะได้พี่ใกล้เคียง
มันบาง ขอบคุณมาก
ครับพี่ไม่เคยดูมาดูเฉยๆพี่ พอดีเห็นจังหวะกำลังดึงได้ปลา นี่โลเท่าไหร่พี่ปลากายแพงไหม
ไม่แพง
ไม่แพงเลยสู้ปลาแดงไม่ได้
ไม่ได้ ได้ 70โดยมากก็ขายกัน
อ๋อ ปลากายเนี่ยนะโอ้ไม่แพง
แม่ค้าให้70
นี่ผมไปส่งกุ้งมาหมูซื้อมาแล้วซื้อมาโลโอ้โห200 กว่าบาทคูดแล้วนะพี่ที่บางเลนอะ
อ๋อขูดแล้วแพง มันเป็นหัวเป็นก้างไง
ครับ
ถ้าขูดแล้วมันก็จะแพงหน่อย
ใช่พี่ ขูดแล้วก็ดีมาตีกับน้ำเกลือก็
น่า
แกงดี
เอาเห็ด อ๋อแกง
แกงเขียวหวาน
หวานนี่น่าจะได้เกือบ3 โลแล้ว
เกือบ
โอ้ปวดหัวเลยพอยิงปุ๊บ น่าจะได้ช็อตยิงครับ <laughs> แบตหมดก็วิ่งแล้วผมก็เปลี่ยนแบต ปลามันเข้าไปซุกอยู่ในผักเปลี่ยนแบตก็มีน้าพี่รถผ่านมาก็ ให้น้าเขาช่วยถือซ้ำ เป็น 4.5 นะหัวธรรมดา ยาว 40 ช่างเบนซ์ปลาบิน ผลงานเมลอนนะ เมลอนยาง 13 รู 5,000 ดมสาย PE 100เมลอนนะชัก 70 ชิงชัน ช่างออฟทับตีเหล็ก ปีก 55 ปลาย 45 ครับ ตัวผู้ครับ เบาว่องเลย นี่ ดูติ่งเพศมานี่ ยาวเบื่อยเลย ดอกแรกอยู่กับเชิงหน่อย สวยๆอยู่ครับ เที่ยงครึ่งแล้ว <laughs> ออกจากบ้านมาแทบไม่ได้ยิงไง ไปดูเขายิงกันที่ บ้านสุดแล้วก็ วนกลับมานะครับ ก็มายิงตรงนี้ตัวแรกทีแรกก็โดนเลย3 โล 2 3,200 เชิง ผัดชาเชิงปลากรายนะแล้วก็ ใส่ลูกชิ้นด้วยนะครับลูกชิ้นปลากรายนะ ผัดชาแล้วก็ ใส่พริกกระเทียมแล้วก็เจือพริกแกงหน่อยนึงนะ มีอีกอย่างนึงครับ ขาไก่ตุ๋นโค้กนะใช้โค้ก ใส่โค้กแล้วก็อะไรนะ ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะ เกลือแค่นั้นแหละโอ้โหความหวานของโค้กนะน้ำซุปเนี่ยหวานเลยไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย โอ้โหสองเมนูครับ เชิงครับ นี่ สุกนิ่มๆเลย เชิง สุดยอด อันนี้ลูกชิ้นลวก แจ๋ว